สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกันย์ในช่วง 2 เดือนส่งท้ายปี 2567 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวราศีกันย์ก็มักจะชอบทำอะไรที่เป็นรูปแบบของตัวเอง เป็นคนช่างคิดช่างทำแต่ก็เป็นคนที่มีเหตุผล ไพ่ชุดแรก Queen of Wands Queen of Pentacles 2ถ้วย ในช่วง 2 เดือนท้ายของปี 2567 นี้ ชาวราศีกันย์ก็มีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของงานการที่คุณทำอยู่ ก็นับว่าคุณได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินทองเข้ามาในชีวิต ซึ่งก็เป็นเงินก้อนค่อนข้างใหญ่พอสมควร เพราะคุณได้รับไพ่ Queen of Pentacles ในตำแหน่งที่ 2 และนอกจากนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัวคนรอบข้าง สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่เข้ามาเป็นคนที่ถูกตาต้องใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่ครองคนรัก นอกจากนี้ใครที่อยากจะมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้เชยชมในระยะนี้ ชุดที่ 2 Strength The Fool Death คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยความรู้ความสามารถของคุณ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมีความเฉลียวฉลาด คุณได้ไพ่ Strength ในตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเป็นตำแหน่งของครอบครัว ก็คือคุณจะจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามคุณเป็นคนที่ชอบคิดอ่านทำอะไร ตาม นิสัยของตัวคุณเอง ดังนั้นคุณก็ อาจจะมีความ ใจร้อนตัดสินใจเร็วในบางเรื่อง ซึ่งก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าคุณก็ได้ไพ่เดทในตำแหน่งที่ 6 ซึ่งมันก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคที่อาจจะค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองและคนรอบข้าง นอกจากนี้มันก็อาจจะหมายถึงการจบลงของเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะก่อร่างสร้างใหม่ในสิ่งอื่นๆที่ดีกว่า ชุดที่ 3 5 ถ้วย 9 ไม้เท้า The World คุณจะมีความรู้สึกเครียดวิตกกังวลกับปัญหาที่คุณจะเจอ ซึ่งก็มีส่วนสัมพันธ์กับเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่ มันก็อาจจะมีความวุ่นวาย หรือว่ามีความ ไม่เข้าอกเข้าใจกันในที่ทำงาน ซึ่งก็ทำให้คุณเกิดความเครียด อย่างไรก็ตามคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี คุณได้ไพ่ The World ในตำแหน่งที่ 9 ซึ่งหนุนนำว่าคุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข ในชีวิตในระยะนี้ ใบที่ 10 Ace of Wands แสดงให้เห็นว่าคุณกำลังมีความคิดที่จะทำกิจการงานใหม่ๆขึ้นมา เพื่อที่จะส่งเสริมให้ตัวคุณเองก้าวไปข้างหน้า ซึ่งคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่ Queen of Wands ในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ไพ่ The World ในตำแหน่งที่ 9 ภาพรวมของช่วง 2 เดือนท้ายปี 2567 สำหรับชาวราศีกันย์ คุณจะประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของกิจการงาน และในเรื่องของการหมุนเวียนเงินทอง คุณก็มีโอกาสที่จะ ก่อร่างสร้างงานใหม่ๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง แต่สิ่งที่คงจะต้องระวังก็คงเป็นปัญหาอุปสรรคอันเกี่ยวเนื่องกับสุขภาพอุบัติเหตุ หรือว่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนัก ที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณ อาจจะมาจากเรื่องของคนรอบข้าง บริวารก็เป็นไปได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ก็ขอให้นำไปเป็นแนวทางประกอบในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค สิ่งใดที่ไพ่ได้ย้ำเตือนขึ้นมา ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้น ในช่วงชีวิตของคนเราก็ต้องประสบพบเจอผลบุญและผลกรรมที่ออกมาแสดงผลโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางเรื่องก็เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการสร้างเสริมบุญและทานบารมี เพื่อที่จะช่วยทุเราเบาบางปัญหาเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจคลิปวิดีโอเก่าๆ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปที่ทางช่องได้ลงไว้ กันได้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุข เกิดโชคลาภกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ